หามุมสงบเงียบที่สุดแล้วนะ FC
สวัสดีครับทุกท่านนะครับเอกกี้ซียูครับผม
นะครับในการแจ้งข่าวเนาะ นะ
ฝากหน่อยแม่
อยู่หลังตลาดสด
เดี๋ยวเครื่องนั้นถ่ายรูปด้วยพูด
เราอยู่หลังตลาดสดกุสุมานใน FC ซึ่ง
ใช่
ก็
กลับมา
ทางนั้นเหรอ
อ่ะโอเคครับมา
มันย้อนเสียงหรือเปล่า
ไม่ย้อนสว่างเลย
มันต้องอยู่ตรงนี้เปล่า
สวยเลย
เหรอ
สวัสดี FC อีกครั้งครับ
สวยไหมล่ะ
สวยก็สวย
สวัสดีครับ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 
สวัสดีทุกช่องเลยครับผม
นะครับผม
ได้ไหม
ได้ไหม
ร้อนมาก FC นั่งมาเมื่อกี้เหงื่อแตกเลย
ดูให้หน่อยนะเผื่อเห็นหน้าเห็นตา
หน้ามันไหม
อ่ะ
ได้ได้
หน้ามันหรือเปล่า
แล้วเราชิดๆกันหน่อย
เห็นพี่ปะ
เห็นแต่พี่เอกเลย
ดีมากเลยสุดยอดเลยนะ
เห็นผมไหม
เห็นทุกคน
ได้ไหม
โอเค
โอเคน่าจะได้แล้วทำไมเราเฉียงแบบนี้นี่
ไม่รู้
เราไม่ตรงกล้อง
เห็นมุมบรรยากาศด้วย
เรื่องมีอยู่ว่า
อ๋อ
ครับผม
เนี่ยเครื่องเนี้ยจะ10แล้วเนี่ยเครื่องเนี้ย
อ่ะต่อเลยเนาะทางนั้นนะ
คุณภาพ
ครับผม
ยัง
ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวนะ
11ละ
ครับผมคลิปนี้ สืบเนื่องจากตอนที่พวกเรามารับ อาหารที่
ครับผมไทยฟู้ด
มีผู้ใหญ่ใจดีท่านสั่งไว้ให้
ซีฟู้ด ครับ
นะครับแล้วท่านเห็นคลิปเราแล้วก็เลยท่านก็เลย เมตตาอีกครั้งบอกว่าอยากให้เราทานผัก
อืมอาหารจะได้ครบเนาะ
ใช่แต่ประเด็นคือตอนที่เราลงคลิปอ่ะ เรากลับไปแล้วท่านไม่ทราบท่านก็เลย
อ๋อ ครับ
พวกอะไร
ควักเงินไงท่านให้พวกเราอ่ะซื้อผักทาน
อ๋อ โอ้
อ
กัน
โอ้โห
ืม
500 บาท
โอ
ครับส
นะครับครับ
้
โอ้ส
ผมขอบคุณค
า
าธุ
รับ
ธุ
โตนะคะขอบคุณ
ครับผม
ท่านบอกว่าไม่ประสงค์จะออกนามเป็นท่านเดิมท่านเดียวกัน
มาก
อ๋อ
กับ
กับเมื่อเช้า
ที่ซื้อ
ช่วงเช้า
อาหารนะท่านเดียวกันนะ
ที่ไทยฟู้ดเนาะ
ใช่
อันนี้ก็คือซื้อผักใช่ไหมไปทำกับข้าว
เมื่อเช้ามีแต่เนื้อ ใช่ซื้อผักซื้ออะไรไปทำกัน
ครับ
ครับก็ขอบคุณท่านมากเนาะ
คร
ขอบคุณครับผัม
บขอบพระคุณครับ
ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมสาธุครับผม
สา
สาธุนะครับ
ธุนะครับผม
อ่ะ ของผมจบแล้ว
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ก็เมื่อเช้าเนี่ย ท่านก็หมดไปน่าจะประมาณ 1,500 เนาะอันนี้บวกมาอีก500ก็น่าจะโอ้โห
ก็
โอ้ 2,000
2,000 แล้ว
ครับผม
นะโอ้โห
ท่านก็เมตตาเป็นอย่างสูง
ใช่ครับ
ยังไม่หมดนะแค่นั้นเดี๋ยวพี่นายต่อเลย
ครับผมยัง อ้าวต่อเนื่องเลย
ฮะ ผมต่อเหรอ
ครับผม
ครับผม
ย้าย
ย้ายเหรอ ก็ยังไม่หมดนะ FC ผมก็มีอะไรจะเสริมเติมแต่งนิดนึง
ครับผม ครับ
นะครับซึ่งอั้นมานานแล้ว
อืม
นะครับอั้นมาตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
นะครับ ก็ มีข่าวดีนะที่อยากจะแจ้งมาตั้งแต่เมื่อเช้าแต่ว่ามันยังไม่มีโอกาสสักที
ครับผม
ครับผม
นะครับเพราะว่าเราแบบบางทีก็ว่าจะแจ้งก็เดี๋ยวมีนั่นมีนี่ถ่ายแล้วก็แบบเลื่อนไปเรื่อยๆ
อือฮึ ใช่
นะก็เลยตอนนี้ก็เลยมีโอกาสเหมาะเจาะแล้วนะครับ
ครับผม
ครับผม
ขออนุญาตแจ้งให้ พี่เอก นะ มีผู้ใหญ่ใจดี นะครับควักก่อน
โอ้โหเยอะมากเลย
โอ้โหนับเป็น10รอบเลย2ใบ
ใช่ <laughs> นับยังไงให้ครบ
มีผู้ใหญ่ใจดีนะคุณแม่เป็นสี
ครับ
โอ
อือครับผ้ม
นะ
ครับผม
สมทบนะสร้างร้านพี่เอก
อ
โอ
นะคื
้
ม
รับ เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท
ครับสาธุ
นะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับคุณแม่
ขออนุญาตมอบเลย
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ นี่นะ
ขอบคุณคุณแม่นะครับผม
คุณแม่เป็นสีเนาะ
มอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผม คุณแม่เพ็ญศรีนี่ก็ สนับสนุนทีมงานพวกเรา
ใช
ครับผม
มาตลอดเลย่เนาะก็ ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งัแรงเนาะนะครับ
คร บผม
ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวย ท่านเคยสนับสนุนหลังคาห้องน้ำพี่ด้วย
อืมท่านเดิมเนาะ
จำได้คุณแม่เพ็ญศรีเคยที่ไปมอบให้กลางนานั่นน่ะ
ครับ ครับผม
จำได้ไหมเอ่ยเนาะก็
จำได้จำได้จำได้
โอ
ขอบคุณท่านมากๆครับ
คร
้ครับผมั
ผมสาธุครับผม
บผม
แล้วคลิปนั้นเป็นคลิปอะไรนะคลิปร้านบ่ที่ว่า
ถือว่าเป็นข่าวดีมาก
อะไรที่ถ่ายอยู่ตรงนานะ
ข่าวดีมากๆเลยนะครับ FC
ไม่รู้ <laughs> เออนั่นแหละนะ
แต่ว่าเราต้องย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะว่า
ครับผมครับผม
ร้านพี่เนี่ยเราไม่ได้เปิดรับบริจาคแต่อย่างใดนะทุกท่านอันนี้คือเป็นความเมตตาจาก
ใช่ใช่ครับผม
FC จริงๆเนาะ
ครับ
นะท่านก็อยากจะช่วยนะ
ครับ
เราก็เลยปฏิเสธไม่ได้เนาะ
ครับผม
นะครับแต่ว่าเรื่องการเปิดรับบริจาคต่างๆคือไม่มีนะฮะเราไม่ได้เปิดตรงจุดนั้นเนาะ
ไม่มีนะฮะไม่มีครับผม ครับผม
ครับผม
เคลียร์ประเด็นเนาะ
มีอะไรใครจะมีใครจะเสริมอะไรไหม
ก็อย่างที่ว่าแหละนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ plan ที่จะทำร้านพี่เอกนะไม่มี
ไม่มี
ครับผม
ตั้งแต่ทีแรกไม่ได้อยู่ใน plan ของเราตั้งแต่ทีแรกที่จะทำร้านให้พี่เอก
ใช่ ใช่ใช่
เราคิดว่าเสร็จจากบ้านของสามพี่น้องเราก็จะไปทำหลังต่อไป
อือฮึ
ครับผม
ซึ่งมันมีอยู่แล้ว
อือฮึ
ใช่
ที่เราจะไปทำน่ะ
อือฮึ
ใช่
มีอยู่แล้วใน FC นะครับแล้วทีนี้นะทางผู้ใหญ่ใจดีนะก็
ใช่
น่าจะเห็นสภาพความเป็นอยู่สภาพ่ร้านของพี่เอกเนาะ
ใช
ครับ
ท่านก็เลยอยากให้ พี่เอกเนี่ย มีร้านที่ดี
ครับผม
มันจะได้แบบหายห่วงเวลาไปช่วยคนอื่นจะได้แบบสบายใจหายห่วง
ใช่ ก็ ใช่ก็ประมาณว่าอยากให้ตัวเองดีขึ้นสักหน่อยก่อนแล้วก็ค่อยไปช่วย
นะครับ
อ่า
คนอื่นนะ
อันนั้นเป็นจุดประสงค์ของทางผู้ใหญ่ใจดีซึ่งเราอ่ะไม่ได้คิดมาก่อน
ใช่ ใช่
ใช่
ถูกต้อง
ว่าจะทำร้านให้เจ้าน่ะ
ใช่ครับผม
ใช่
ครับ
โอเคครับผม
พอวัน
กี่นาทีแล้วครับ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับท่านผู้ชม
นี้มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเราก็ยินดีเอาแรงกายแรงใจของเราเนี่ยไปช่วยทำ
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับผมครับผม
เนาะ นะครับพวกเราก็ยินดี
ยังไงก็เนาะ
ครับผม
นะครับที่จะทำ
ขอบพระคุณนะฮะทางคุณแม่เป็นศรีอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่มอบเงินซื้อผักให้นะฮะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ท่านแรกเนาะ
ทุกท่านด้วยนะครับทุกท่านแล้วก็
ครับผมแล้วก็ทุกๆท่านนะฮะ
ท่านเลย
ผมก็ขอบคุณเป็นการส่วนตัวนะครับก็ขอบคุณ
ใช่ ครับผม
ครับผม
ทีมงาน YouTube ทุกคนทุกช่องเลยนะครับที่มาเป็น
ครับผม
ครับผม
ธุระให้ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครั
คร บ
คุ
ับ
สำหรับคลิปนี้ก็
ณเช่นกันครับผม
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับในคลิปแจ้งข่าวดีเนาะ
โอเคนะทุกท่านก็ประมาณนี้เนาะว่าวันนี้นะฮะเราก็ มีข่าวดีนะครับจาก
ทุกคนก็คงจะได้ไปกันหมดเนาะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะท่านเมตตาให้ทีมงาน
ดูรถผมเลย 20 นาทีแล้ว
ได้รับประทานผักนะครับมาก็เลยมาที่ตลาดสดกันเดี๋ยวเราจะไปซื้อ
18 ก็ แสดงความดีใจนะครับ
ผักซื้ออะไรไว้นะครับเผื่อที่ว่าพรุ่งนี้
กับพี่อีกด้วยเนาะ
น้องๆมา
คลิปนี้ 20 นาทีเลย
ทำงานก็จะได้มีกับข้าวกันเลยเนาะมี
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกท่านเดี๋ยว
เมื่อเช้ามารับแล้วมีหมูมีไก่มีเนื้อนะครับเครื่องปรุง พร้อมครบสรรพนะครับขาดอย่างเดียวแค่ผักนะครับ
หาซื้อผักเนาะ ไว้แค่นี้
ซึ่งผักบางอย่างเนี่ยที่บ้านผมมันไม่มีเนาะ
ครับผม
นะครับพวกพริกสดพริกอะไรกระพงกะเพราเนี่ยหอมเลยอะไรพวกเนี้ยที่บ้านผมมีนะครับ ผมปลูกไว้อยู่เนาะแต่ว่าพวกกะหล่ำพวกกระเทียมอะไรพวกนี้หมดแล้วบ่
หมดแล้ว ไปจัดการหมดแล้วหอมอ่ะ
โอ้ปอนบอกว่าปอนจัดการหมดแล้ว
โอ้หอมกระเทียมด้วยเนาะ
พวกกระเทียมพวกหอมอะไรพวกนี้
หอมแล้วก็กระเทียม
ก็เลยคิดว่า
จัดไปเลย
จะ
พริกสด
มาซื้อ
เพราะว่าเราน่าจะต้องกินกันอีกหลายวันนะ
ตุนไว้เลยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาน้องๆหยิบจับก็จะได้ นะครับ ได้ทันที คือครั้งนี้ผมต้องบอกก่อนว่า แม่ครัวหลักผมน่าจะเป็นน้องไอซ์กับน้องปอนเนาะ นะครับ ซึ่งผมคิดว่า น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ นะโอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะทุกท่านเดี๋ยวเราจะเข้าไปในตลาดกันนะครับ คลิปนี้ขอบพระคุณไว้ก่อนเนาะแล้วจะเจอกันคลิปหน้านะครับ
ที่จังหวัดสกลนครครับ
สวัสดีครับ
ภาษาหมอแบบนี้นะ